ข่าวต่อไปนี้ก็เป็นข่าวประจำปีนะฮะข่าวรูทีนมันก็มีวงรอบของเขาปีหนึ่งก็จะกลับมาให้เรารายงานครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คือพอเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยมะนาวครับมันก็จะออกผลผลิตน้อยแน่นอนฮะว่าราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นทุกๆที่ครับ ผู้สื่อข่าวไปสำรวจที่จังหวัดยะลานะครับ ที่ตลาดเมืองใหม่นะฮะแม่ค้าท่านหนึ่งครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคามะนาวเนี่ยก็สูงขึ้นนะครับ ปลายเดือนที่แล้วเนี่ยยังอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 60-70 อยู่เลย ปัจจุบันนี้เนี่ยไปถึง 100 ถึง 120 บาทแล้วนะฮะ มะนาวที่คนนิยมกินกันเนี่ยคือมะนาวบ้านนะครับถ้าเทียบกับมะนาวแป้นเนี่ยมะนาวบ้านคนกินเยอะกว่านะ มะนาวแป้นนะตอนนี้ราคาลงมานิดหน่อยเพราะว่าคนไม่ค่อยกินอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับคือรับมาจากที่อื่นก่อนนี้กิโลกรัมประมาณ 80-90 บาทตอนนี้เหลือที่ประมาณ 70ส่วนมะนาวบ้านที่คนชอบกินกันเนี่ยคือรับมาก็แพงมาจากต้นทางแล้วคือกิโลกรัมละ 90 บาทเอามาขายก็ประมาณ100 120นะครับ อีกคนหนึ่งครับเป็นแม่ค้าเหมือนกันครับบอกว่า ตอนนี้มะนาวบ้านก็ราคาเหมือนกับคนเมื่อกี้แหละคือประมาณ100กับ120นะประมาณนี้ส่วนมะนาวแป้นก็จะถูกลงมาหน่อยมะนาวบ้านช่วงนี้น้อยครับเริ่มจะขาดตลาดแล้วเพราะว่าค่อนข้างร้อนมากมะนาวไม่ค่อยออกลูกนะฮะราคาก็เลยสูงแต่ว่าถ้าเป็นมะนาวแป้นของทางภาคกลางก็จะมีมาเรื่อยแต่ก็คนไม่นิยมกินกันส่วนสถานการณ์ราคามะนาวเนี่ยก็คาดว่าอาจจะแพงขึ้นอีกก็ได้นะครับเพราะว่านี่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะสำหรับฤดูร้อนอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็เคยสูงไปถึงกิโลกรัมละ140ถึง150 บาทเลยนะฮะ มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าในช่วงที่มะนาวมีราคาแพงเนี่ย ก็ไม่ทราบเกี่ยวกันอย่างไรหรือไม่นะครับเพราะว่า ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะฮะเนี่ยมะม่วงเบา อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
คือ ขายดีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
รู้มันแทนกันได้ไหม
มันทานแล้วสดชื่นเหมือนกันนะป่ะ
เหรอคือเราสามารถซื้อมะม่วงดาวมะม่วงเบาไปคั้น้
ไม่ได แต่วันนั้นไปตลาดซื้อมะนาวลูกเท่าลูกปิงปองเองลูกละ5 บาทเนี่ย
แพงมากนะตอนนี้นะฮะ
แพงเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็เนี่ยค่ะราคาก็เป็นไปตามกลไกตลาดปีนึงก็มะนาว